เฮ็ดหยังค่ะ
นะ
เฮ็ดหยัง
<laughs> อาบน้ำให้งัว
บุ๋ยงัวก็อาบน้ำบ่ค่ะ
งัวอาบดิ แต่ว่าคนบ่ค่อยอาบน้ำปานใดวะ
คนบ่ <laughs> งัวตัวผู้ตัวแม่ค่ะ
<laughs> อันนี้งัวผู้ตัว ว่าสิเอาไว้ถ้าไปเป็น พ่อพันธุ์อยู่ คุ้มฝูงพะนะ
เออ
ต้องอาบน้ำต้องเขาเอิ้นว่า ทำความเรื่องแก่นกับเขาไหม
เด้เขาลึงน้ำมาล่ะค่ะ
เรื่องอยู่เด้คันบ่เรื่องเขาถีบตก
เด้
ใส่ระบบว่านี่
เด้ เด้เบิ่งหน้าตาโอ้
รูปรอดิรูปรอคือพอนี่ไหม
ดูดอ ดูดอไปก็พออยู่ค่ะ
ฮะ
ไปก็พออยู่
ไปก็พอนี่รูปรอก็พอติ
รูปรอก็พอ
<laughs>
<laughs> มีชื่อบ่ค่ะ
นี่ตัว
เป็นชื่อหยังเนาะ
ชื่อใบบุญพะนะ
ปาดใบบุญเอ้ย ใบบุญ โอ้ตอบรับตัวนี้
มักขันออกจากคอกมากก็ให้พ่อ อาบน้ำให้ซะก่อนจังสิไปหากินหญ้า
บางจันติ
คันว่าซั่นก็มายืนถ่ายอยู่จั่งซี้ล่ะ
ปาดเถอะ เออ มักหลายติใบบุญ
มักคันได้ลูบน้ำคือคนนี่ล่ะ คือไก่ตีจังซี้ล่ะ
เออ เออ
สิขึ้นสังเวียนนี่ลูบน้ำซะก่อน <laughs>
เด้เออว้าเสร็จแล้วก็เกลี้ยงก็งามซะล่ะ
เที่ยงตัว
ปาดใบบุญตัวนี้ไหม โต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 อายุหลายเป็นไดล่ะค่ะ
ตอนนี้อายุได้10 เดือน
10 เดือน
ได้10 เดือน
10 เดือน ว่า10 เดือนโอ้
10 เดือน
โต ใบบุญเอ้ยขำคุณนุนขึ้นให้พ่อเด้อใบบุญเด้
ได้10 เดือน
อ
ว่าสิ เลี้ยงไว้ซะให้มันคุ้มฝูงซะดิ
สัมผัสได้บ่ใบบุญใบบุญเอ้ยโอ้ลึงอีหลีตัวล่ะ อืม โอ้เสร็จแล้วก็เหลี่ยมยบยบตัวละค่ะ
เหลี่ยมตัว คนคือกันเด้
อ่า
คนนี่คันอาบน้ำนี่ก็จังเหลี่ยมจังหอมเด้
<laughs> ปานนั้นท่านก็ต้องมาอาบน้ำเด้อค่ะ
<laughs>
<laughs> เออ
ก็ ดูแลจังซี่แหละมัก คัน เขาอยู่นำเฮาได้ก็อยู่เพราะว่าเฮาก็เลี้ยงก็ฮักเขาเนาะ
อืม
เพราะว่าสิเป็นสัตว์เป็นคนเป็นหยังคันเฮาเลี้ยงเขาก็ฮัก คันเลี้ยงก็เลี้ยงเขาให้มันดี
อืม
ดูแล แต่ว่าข้อสำคัญเขาก็ต้องระวังคือเก่าล่ะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์
อืม
มันเอาแนวนอนบ่ได้ที่อยู่ซื่อมื้อใดใจให้ เขาก็คอยระมัดระวังเอา
อืม
ถีบหนาแจ้ง้
โอ
เลื่อนบ่แม่นแนวเด้ อันนี้คันว่าเฮาว่าสิไว้ถ้าคุ้มฝูง จังซี่เฮาก็ ทำความอันนี้เขาเอิ้นว่าทำความเรื่องแก่นกับเขา
อืม
บายเขาอยู่บ่เซา
อืม อืมน้ำหูกกหูมันนั่น
บายละเอียด เป็นหวัด
โอ้ปาดมาเฮ็ดดีแท้ เออ
สิไปซื้อขุมหนังมาใส่ให้
ซื้อหยังก่อ
ขุมหนัง
คือหยังกลมหนัง เป็นหยัง
มันต่อตอดนี่มันโหลกกินเนาะฮะ
ตอดตอด
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันตุ่มเดียวนึง กันบ่ค่อยกินยากัน
กินยาดีบ่ค่ะ
กินยาดี กินโค้มก็ดี
ขึ้นคมก็ดี <laughs> 10 เดือนนี่ขึ้นคมแล้ว
กินโค้ม
เอามันก็ดอแต่
มันเก่งคือพรที่ไหนบุ
โอ้
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เออเก่งค่ะ